ล่าสุดข่าวดีกลุ่มขอทบทวนสิทธิ์ที่ผู้พิทักษ์สิทธิ์ลงพื้นที่แล้วแต่ไม่พบตัว ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังสรุปความคืบหน้ามาตรการ 5,000 บาทเราไม่ทิ้งกันณวันที่ 11 พฤษภาคม ปี 2563 ว่ามีผู้ผ่านเกณฑ์แล้ว 14 ล้านคนคาดว่าจะสามารถจ่ายเงินเยียวยาให้ได้ทั้งหมดภายในสัปดาห์นี้ส่วนวันอังคารที่ 12 พฤษภาคมจะมีการโอนเงินให้ผู้ผ่านเกณฑ์อีกประมาณ 1.6 ล้านคนซึ่งรวมถึงกลุ่มที่ข้อมูลบัญชีไม่ถูกต้องและได้เปลี่ยนแปลงวิธีการรับเงินเป็นช่องทางพร้อมเพย์ที่ผูกกับบัตรประชาชนแล้ว และหลังจากปิดทบทวนสิทธิ์เมื่อคืนวันที่ 10 พฤษภาคมเวลา 24 นาฬิกาสรุปมีผู้ขอทบทวนสิทธิ์รวมทั้งสิ้น 6.5 ล้านคน ขณะที่กลุ่มขอข้อมูลเพิ่มเติมมีผู้มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมแล้ว 6.1 ล้านคนยังขาดอีก 400,000 คน อย่างไรก็ตามกระทรวงการคลังคาดว่าภายในวันที่ 17 พฤษภาคม ปี 2563 จะสามารถบริหารจัดการข้อมูลผู้ลงทะเบียนทั้งหมดให้แล้วเสร็จได้ในระดับ 98-99% โดยอาจจะมีกลุ่มที่ตกค้างบ้างเช่นกลุ่มที่ขอข้อมูลเพิ่มเติมแต่ ยังไม่ได้เข้ามาให้ข้อมูลตามข้อ 4 และกลุ่มผู้ขอทบทวนสิทธิ์ที่ผู้พิทักษ์สิทธิ์ลงพื้นที่แล้วแต่ไม่พบตัวเนื่องจากปัจจุบันไม่ได้อยู่ตามที่อยู่ที่ได้แสดงไว้ตอนขอทบทวนสิทธิ์กรณีนี้จะส่งต่อข้อมูลให้ผู้พิทักษ์สิทธิ์ในจังหวัดที่ท่านอยู่ในขณะนี้รับไปเป็นผู้ดูแลต่อไปซึ่งจะใช้เวลาในการ ดำเนินการเพิ่มขึ้นบ้างส่วนความคืบหน้าเรื่องมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรขณะนี้คลังได้ตรวจสอบความซ้ำซ้อนกับฐานข้อมูลการจ่ายเงินเยียวยาตามมาตรการ 5,000 บาทและฐานข้อมูลข้าราชการและข้าราชการบำนาญตามที่กระทรวงเกษตรขอความอนุเคราะห์เรียบร้อยแล้วและได้ส่งข้อมูลให้กระทรวงเกษตรเร่งดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องเพื่อให้การจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกรเป็นไปตามกำหนดต่อไปนายลวรณกล่าวล่าสุดผู้ปกครองดูด่วนพม.เตรียมแจกเงินเด็กๆคนละ 1,000 บาท มีรายงานว่านายประสงค์พูนธเนศปลัดกระทรวงการคลังเปิดเผยภายหลังประชุมคณะกรรมการ10ปลัดกระทรวงว่าที่ประชุมได้พิจารณาช่วยเหลือกลุ่มตกค้างที่ยังไม่ได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทเพิ่มเติมโดยให้กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กลับไปทำแนวทางช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางเพิ่มเติมจากเดิมที่เสนอมาใช้งบประมาณ 39,000 ล้านบาทสำหรับช่วยเหลือกลุ่มผู้พิการเด็กแรกเกิดผู้สูงอายุและคนไร้บ้านรวม 13 ล้านคนให้ขยายไปกลุ่มประชาชนในพื้นที่ห่างไกล คนเข้าไม่ถึงอินเทอร์เน็ต ให้ได้รับการเยียวยาแต่ไม่เท่ากันทุกคน และอาจจะต้องใช้งบมากกว่าเดิม แต่จะไม่นับรวมนักศึกษาจบใหม่ แม่ค้าออนไลน์ ข้าราชการบำนาญ คนว่างงานอยู่เดิม นอกจากนี้กระทรวงวัฒนธรรมได้ขอให้ช่วยเหลือกลุ่มเครือข่ายวัฒนธรรมอาทิ อาชีพนาฏศิลป์ ศิลปะพื้นบ้าน กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ขอให้ช่วยเหลือบุคลากรด้านนักกีฬา การเข้าถึงซอฟต์โลนของธุรกิจท่องเที่ยว โดยให้ทุกหน่วยงานทำการบ้าน นำกลับมาเสนอใหม่ในกลางเดือนนี้โดยจะใช้เงินพรก.กู้เงิน 1 ล้านล้านบาท ช่วยเหลือทั้งหมด จากนั้นจะเสนอคณะกรรมการกลั่นการใช้เงินกู้ และครม.พิจารณาต่อไป ในเบื้องต้นกระทรวงพม.จะเข้าไปช่วยเหลือกลุ่มคนเปราะบางจำนวน 13 ล้านคน โดยแจกเงินให้คนพิการผู้สูงอายุ เด็กแรกเกิดถึงอายุ 6 ปี เพิ่มอีกคนละ 1,000 บาท เป็นเวลา 3 เดือนเช่น เดิมได้รับเบี้ยผู้พิการ 1,000 บาท ก็จะเพิ่มเป็นเดือนละ 2,000 บาท ส่วนผู้สูงอายุจะได้เพิ่มจากเบี้ยอีกคนละ 1,000 บาท แต่คนไร้บ้านจะไม่แจกเป็นเงินแต่จะช่วยหาที่พัก และอาหารการกินให้แทน ส่วนอาชีพนาฏศิลป์ นักกีฬา จะพิจารณาดูว่ามีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทหรือไม่ แต่ถ้าไม่ได้จะมีการจัดหามาตรการอื่นช่วย ล่าสุดวันเงินเข้าเราไม่ทิ้งกัน 9-10 พฤษภาคม ที่ผ่านมาใครได้เงินบ้าง ผู้สื่อข่าวรายงานว่ามาตรการรับเงินช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด-19 เราไม่ทิ้งกันที่เปิดให้ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www.raomaithingan.com ซึ่งทางกระทรวงการคลังได้ออกมาเผยข้อมูลความคืบหน้าของการดำเนินการจ่ายเงินเราไม่ทิ้งกันนั้น มีผู้ผ่านเกณฑ์แล้วกว่า 13.4 ล้านราย ซึ่งระบบยังคงทำการจ่ายอย่างต่อเนื่อง โดยมีเป้าหมายในสัปดาห์นี้จะสามารถจ่ายเงินเยียวยาให้กับผู้ได้รับสิทธิ์ที่ผ่านการตรวจสอบสถานะลงทะเบียนทั้งหมดราวๆ 2.4 ล้านราย ซึ่งดำเนินการจ่ายเงินมาตั้งแต่วันศุกร์ ทำให้ตอนนี้มีผู้ได้รับเงินแล้วอย่างน้อย 11 ล้านราย จากผู้ผ่านเกณฑ์ได้รับสิทธิ์ 5,000 บาท จำนวน 13.4 ล้านคน โดยนายลวรณแสงสนิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังยืนยันว่า มาตรการเราไม่ทิ้งกันกระทรวงการคลังได้จ่ายเงินเยียวยาไปแล้วจำนวนกว่า 11 ล้านคน และจะจ่ายให้ครบ 13.4 ล้านคนภายในสัปดาห์หน้า นั่นก็หมายความว่า ในสัปดาห์หน้านั้นผู้ได้รับสิทธิ์ลงทะเบียนอีก 2.4 ล้านราย จะได้เงินช่วยเหลือครบกันทุกคน สำหรับรายละเอียดความคืบหน้าล่าสุดของการลงทะเบียนรับเงินของผู้ผ่านการตรวจสอบสถานะเราไม่ทิ้งกัน จากกระทรวงการคลังเมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม ปี 2563 พบว่า หลังจากการตรวจสอบสิทธิ์ของผู้ลงทะเบียนทั้ง 28.8 ล้านราย จำแนกออกเป็นผู้ที่ลงทะเบียนซ้ำซ้อน 4.8 ล้านราย และไม่ผ่านเกณฑ์การรับสิทธิ์อีก 1.7 ล้านราย เหลือผู้ที่เข้าผ่านเกณฑ์ ตรวจสอบสถานะเงินเยียวยา 22.3 ล้านราย โดยผู้ที่ผ่านการคัดกรองเข้าข่ายเกณฑ์ตรวจสอบสิทธิ เราไม่ทิ้งกันทั้ง 22.3 ล้านรายนั้น มีผู้ที่ผ่านเกณฑ์ตรวจสอบสถานะ รับเงินช่วยเหลือ 5,000 บาท 13.4 ล้านราย ประกอบไปด้วย กลุ่มที่ผ่านเกณฑ์ได้รับสิทธิ์ 4.4 ล้านราย กลุ่มที่สำรวจข้อมูลเพิ่มเติม 5.1 ล้านราย กลุ่มที่ไม่ผ่านเกณฑ์ และมีการยื่นทบทวนสิทธิ์ 3.8 ล้านราย ส่วนการโอนเงินนั้นระบบจะเริ่มจ่ายเงินเยียวยาจากเราไม่ทิ้งกันอีกครั้งในวันที่ 11 พฤษภาคม เนื่องจากวันที่ 9-10 พฤษภาคม ตรงกับวันหยุดเสาร์อาทิตย์ ล่าสุด ศาสตราจารย์ดร.สุชาติแนะ หากมีบัตรประชาชนไทย ควรจะได้เงินชดเชยเท่ากัน เมื่อวันที่ 9 พฤษภาคมที่ผ่านมา ศาสตราจารย์ดร.สุชาติ ธาดาธำรงเวช อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ให้ความเห็นถึงวิธีการเยียวยาที่เหมาะสมและรวดเร็วคือ หากมีบัตรประชาชนไทย ควรจะได้เงินชดเชยเท่ากันทุกคน 1. รัฐบาลไทยใช้เงินจำนวนมากถึง 1.9 ล้านล้านบาท คิดเป็น 11.4% ของผลผลิตของชาติ GDP เพื่อแก้วิกฤตโควิด-19 โดยเป็นเงินกู้ถึง 1 ล้านล้านบาท ประชาชนไทยทุกคนจะร่วมกันเป็นหนี้เพิ่มขึ้น ซึ่งจะต้องเก็บภาษีในอนาคตมาใช้คืน 2. รัฐบาลมีเป้าหมายกู้เงินเพื่อมาชดเชยประชาชน 6 แสนล้านบาท และฟื้นฟูเศรษฐกิจ 4 แสนล้านบาท 3. วิธีการช่วยเหลือของรัฐบาลมีเงื่อนไขที่ยุ่งยากมาก ชดเชยประชาชนแต่ละคนไม่เหมือนกันและไม่เท่ากัน เช่น การให้ประชาชนที่ค้าขายทำงานเอง และแรงงานที่ไม่อยู่ในระบบประกันสังคม คนละ 5,000 บาทต่อเดือนเป็นเวลา 3 เดือน มีประชาชนลงทะเบียนกว่า 28 ล้านคน เดิมรัฐบาลจะให้ 9 ล้านคน แต่หลังๆมานี้รัฐบาลได้เพิ่มผู้มีสิทธิ์เป็น 14 ล้านคน แล้วก็เพิ่มเป็น 16 ล้านคน เนื่องจากเงื่อนไขมาก จึงเกิดความล่าช้าไม่ทันการ ในขณะที่ประชาชนไม่มีรายได้ไม่มีกิน 4. การชดเชยแรงงานในระบบประกันสังคมก็ยิ่งยุ่งยากใหญ่ ล่าช้าและไม่เท่าเทียม 5. การชดเชยเกษตรกรกลับชดเชยให้เป็นต่อครอบครัว ซึ่งลักหลั่นกับกรณีช่วยเหลือ 6. กรณีนี้เหตุเกิดจากวิกฤตโควิด-19 ทั่วโลก ประชาชนไทยทุกคนได้รับผลกระทบ รัฐบาลจึงควรชดเชยทุกคน เท่ากันทันที ไม่ยุ่งยาก ไม่ล่าช้า ไม่มีเงื่อนไขมาก การให้เงินชดเชยไม่เท่ากันไม่เป็นธรรม มีบัตรประชาชนไทย ควรจะได้เงินชดเชยเท่ากันทุกคน ล่าสุด วันที่ 11 พฤษภาคมนี้เงินเข้าแน่ สถานะเดียวเท่านั้นที่เงินจะเข้า 10,000 บาท หลังจากที่รัฐได้เปิดมาตรการช่วยเหลือลูกจ้างชั่วคราวอาชีพอิสระ นอกระบบประกันสังคมที่ได้รับผลกระทบ จะได้รับเงินช่วยเหลือรายละ 5,000 บาทจำนวน 3 เดือน โดยต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www เราไม่ทิ้งกัน .com ซึ่งล่าสุดกระทรวงการคลังได้ปิดรับเรื่องร้องเรียน ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งการรับเงิน 5,000 บาท ในวันที่ 8 พฤษภาคมที่ผ่านมาและจะปิดรับทบทวนสิทธิ์ในวันที่ 10 พฤษภาคม ซึ่งในการทบทวนสิทธิ์ต้องดำเนินการผ่าน www เราไม่ทิ้งกัน .com แม้จะเดินทางมาร้องเรียน ที่กระทรวงการคลังก็ต้องไปรอผลการพิจารณาและตรวจสอบผ่านระบบออนไลน์เท่านั้น ส่วนการรับเรื่องร้องเรียนที่กรมประชาสัมพันธ์จะให้บริการถึงวันที่ 15 พฤษภาคม ปี 2563 นี้เท่านั้น เว้นวันหยุดราชการตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา โดยก่อนหน้านี้นายธนกร วังบุญคงชนะ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้กล่าวถึงความคืบหน้าการจ่ายเงิน 5,000 บาท ที่มีการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันว่า ขณะนี้มีผู้ผ่านเกณฑ์ได้รับสิทธิเยียวยา 5,000 บาท จำนวน 12.8 ล้านคน มีการจ่ายเงินให้กับพี่น้องประชาชนไปแล้ว 11 ล้านคน และจะจ่ายให้ครบ 12.8 ล้านคนในสัปดาห์หน้า ทั้งนี้หากได้รับสิทธิ์รับเงินจะพบข้อความว่าท่านได้รับสิทธิ์มาตรการ 5,000 บาท กระทรวงการคลังจะดำเนินการโอนเงินให้ท่านโดยเร็วที่สุด โดยในวันที่ 11 พฤษภาคมนี้จะมี1สถานะที่จะได้รับเงินเท่านั้น คือท่านได้รับสิทธิ์มาตรการเยียวยา 5,000 บาท กระทรวงการคลังจะดำเนินการโอนเงินให้ท่านโดยเร็วที่สุด